มาคุยกับอาจารย์อภิชัย เรามานะชัยจากบล.คิงฟอร์ดกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะอาจารย์โอเค เรามาดูภาพรวมของ SET กันหน่อยวันนี้ SET ดูย่อๆลงมา ตอนนี้ประมาณอยู่แนวรับสำคัญนะ 1,280 281 ประมาณนี้ อาจารย์มองไงบ้างคะ แชร์หน้าจอได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นตัว SET นะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างตัววันนี้ก็ชะลอตัวลงมาอยู่ประมาณสัก 1,280 จุด
อือหือ
กรอบด้านบนเนี่ยเราที่เราเห็นก็คือว่าขึ้นไปทำ high บริเวณประมาณนี้ครับบริเวณ 1,310 จุด แล้วก็ค่อยๆชะลอตัวลงมา
อือหือ
แล้วก็มีลงมาทดสอบแนวรับนะครับ บริเวณสัก 1,280 จุด แล้วก็ rebound กลับมาตอนนี้
อืม
SET ค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ แคบๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเราดู RSI ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยก็ชะลอ ความร้อนแรงก็คือลดภาวะที่มันแพงเกินไปจากภาวะ
อืม
overbought
อือหือ
บริเวณ 1,300 ลงมา ตอนนี้ที่ประเมินได้เนี่ยเราก็น่าจะประเมินว่าตัว SET มีโอกาสที่อาจจะอยู่ในกรอบของการ ปรับตัวนะครับ ในกรอบแคบๆเหมือนกรอบเดิมเนี่ยนะครับเคยเกิดขึ้นเนี่ยบริเวณ
ค่ะ
1,220 ถึง 1,250 จุดเนี่ยเป็นไปได้ว่าตัว SET เนี่ยอาจจะมีการ ในกรณีดีสุดก็อาจจะ ลักษณะของการพยายามสร้างฐานครั้งหนึ่ง
อือหือ
นะครับ บริเวณกรอบตัวแนวรับเนี่ย บริเวณ 1,270 นะครับถึง 1,250 อาจจะแกว่งตัวอยู่ในลักษณะในกรอบตรงนี้
ค่ะ
แนวต้านด้านบนก็แถว 1,300 เนี่ยอาจจะ ยังอาจจะต้องเน้นการสร้างฐานของตัวเซ็ตก่อนนะครับ
อืม
โดยแนวรับแรกเนี่ย ที่เราพอประเมินได้ก็ใช้จุดโลเดิม ครับที่
อืม
เนี่ยเคยมาทำโลเมื่อสัปดาห์ก่อนที่บริเวณ
ค่ะ
เลขกลมๆก็ประมาณสัก 1,270 จุด นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นแนวรับหลักเลยเนี่ย นะครับ ที่เราเห็นเส้น EMA เส้นสีแดงๆตรงนี้ นะครับ เป็น EMA 200 วัตต์ ซึ่งตรงนี้เป็นแนวรับใหญ่ครับ ซึ่งถ้าปรับฐานลงมาเนี่ย
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีการชะลอการลงแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ประเมินว่าตัว SET เนี่ยมันจะเกาะเป็น trading ในกรอบแคบๆนะครับ ก็ว่ารับเบื้องต้นก็1270
ค่ะ
แนวต้านก็ 1290 นะครับ ถ้า 1270 ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้องถอยรับประมาณสัก 20 จุด นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
แนวรับแนวต้าน SET มันก็จะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเป็น sideway trade ก็คงต้องวางกลยุทธ์ลักษณะคือลงมานะครับ
ค่ะ
ก็รับบริเวณแนวรับ แล้วก็ถ้าเด้งขึ้นไป 1290 ไม่ผ่านก็ต้องขายไปก่อนเทรดในกรอบแคบๆไปก่อน ถ้าดูใจช่วงเนี้ย
อืม
ตลาดมันก็ต้องถือว่ามัน ค่อนข้างจะยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามานะครับฝั่งประเทศเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านการแถลงนโยบายของรัฐบาลไปแล้วนะครับในช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการประชุมครม.นัดพิเศษ
ค่ะ
เท่าที่ดูข่าวที่ออกมาก็ยังไม่มีการอนุมัติพวกงบกระตุ้นเศรษฐกิจเลยคงยังไม่
เหรอคะ
นะครับก็งบหลักๆก็คงไปรอ การผ่านงบในช่วงกลางเดือนหน้านะครับ
อือหือ
ในการตัวคนละครึ่ง เฟสแรกก็น่าจะออกเม็ดเงินจะออกมาจริงๆประมาณสักพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
รอบหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีออกมาอีกช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ย อาจจะเป็นเฟส2อีกทีในช่วงอาจจะเป็นในช่วง
ต้นปี
มกรา
อืม
หรือว่ากุมภาช่วงนั้นอาจจะออกมาอีกรอบหนึ่งก็อาจจะมีเฟสต้องดูว่ารัฐบาลเขาจะ
ค่ะ
ใช้ลักษณะของต่อเนื่องไปเลยหรือเปล่าตรงนี้ก็เม็ดเงินเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างการรออนุมัติอยู่เพราะช่วงนี้ตัวราคาหุ้นก็ค่อนข้างจะถือว่า
อืม
ไม่มีปัจจัยบวกในประเทศใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าจะมีก็จะเป็นในส่วนกลางสัปดาห์หน้า กลางสัปดาห์ในวันที่8ตุลาคมเนี่ยก็จะมีการประชุม
อืม กนง
กนง.ใช่ใช่ใช่ซึ่งนัดเนี้ยหลายๆคนก็คาดกันว่า น่าจะมีโอกาสเหมือนกันที่กนง.จะลดดอกเบี้ยลง นะครับตรงมันก็เลยทำให้ตัว ในกรณีดาวไซด์ของตลาดก็ถ้ามีเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่มาก
ค่ะ
งั้นก็ตัวลงมาเนี่ยผมว่า พอรับเล่นข่าวกนง.ได้รอบหนึ่งนะครับส่วนฝั่งต่างประเทศเนี่ย ในส่วนของค่ำคืนนี้ต่อพรุ่งนี้สายๆก็คงต้องรอดูเรื่องตัว ปัญหาเรื่องของทางฝั่งอเมริกาก็เป็นปัญหาเรื่อง การ ปัญหาเรื่องตัวชัตดาวน์ ครับก็คาดกันว่าน่าจะเจรจากันได้สองฝ่ายนะครับระหว่าง
อืม
พรรครีพับลิกันกับเดโมแครตก็น่าจะตกลงกันได้ ถ้าตกลงกันได้นี่ก็มีงบใช้ไปก่อนประมาณ2เดือนแล้ว
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็ค่อยมาคุยกันอีกที
ค่อยทะเลาะกันใหม่
ครับก็ ตัวปัจจัยเรื่องของ shutdown เนี่ย
ค่ะ
ก็คาดว่าเขาคงเรียนรู้มาแล้วอ่ะเพราะรอบก่อน
อืม
ประมาณปลายปี 2018 มันเคยเกิดมารอบหนึ่ง
ค่ะ
หยุดไป30กว่าวัน มันก็ส่งผล
แย่เหมือนกัน
ให้กับเศรษฐกิจพอสมควรแล้วรอบนี้ก็คิดว่าคงน่าจะหาจุดลงตัวแล้วก็อนุมัติ
อืม
งบชั่วคราวใช้ไปก่อนแล้วงั้นในเรื่องของตัวเขาเป็นชัตดาวน์ถ้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ก็คิดว่าคงน่าจะตกลงกันได้
อือหือโอเค
เข้าไปรอดูพวกตัวเลข
ค่ะ
เศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐก็เป็นตัวเลขการจ้างงานในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
อือหือคือมันก็เหมือนถ้าดูเป็นกราฟเลยอะก็อาจจะสร้างฐานให้มันแน่นไปเลยดีไหมอาจารย์ไหนๆก็ยังไม่มีอะไรเนาะ
ได้
จะได้ชูดไปแรง
ครับเพราะว่าตัวดัชนีเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดูรอบก่อนๆถ้าย้อนไปดูรอบ
ๆอืม
ขึ้นรอบเนี้ยนะครับ
อืม
ช่วงปีปลายปี 2000 2010นะครับถึง2010 2020 2021เนี่ยที่มัน
อืม
มีการขึ้นของดัชนีรอบหนึ่ง นะครับอย่างรอบนี้ นะครับที่เป็นการปรับขึ้นมาเราเห็นว่าดัชนีเราเขาขึ้นมาแรงๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะการค่อยๆไต่ sideway มานะครับเพียงแต่ว่ากรอบของขาขึ้นเนี่ยถ้าดูเนี่ยถ้าผ่าน
ค่ะ
EMA 200ไปแล้วเนี่ยตราบใดที่มันยังไม่มีการหลุดมาเนี่ย
อืม
ก็พอประเมินได้ว่า ดัชนีนะมันเป็นภาพของ sideway up
อืมอืมอืมค่ะ
แล้วรอบนี้ก็คล้ายๆกันนะครับถ้าตัวภาพของดัชนีเรามาดูภาพปัจจุบันเนี่ย ตัวดัชนีที่มีการฟื้นตัวมาแบบ 1,050 จุด ตอนนี้มันที่ดูดีก็คือว่าผ่านตัว EMA 200 วันมาได้ละอันนี้มัน
อืมฮึ
จะสบายใจได้ระดับหนึ่งว่าแนวโน้มในระยะ 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย index มันก็ยังอยู่ในจังหวะโมเมนตัม sideway up ได้
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นมาแรงๆอย่างบริเวณ 1,310 จุดเนี่ย นะครับก็ถือว่ายังยิงถ้าดูจากราคาที่ขึ้นมันก็ไม่เยอะนะประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเราไปดูพวกกำไรจากบริษัทจดทะเบียนเนี่ยตรงนี้มันอาจจะแรงส่งไม่มีเพราะว่าตัวกำไรจริงเนี่ยมันก็
ค่ะ
ไม่ได้ขยายตัวเลยครับ forward PE นะตอนนี้มันอยู่ประมาณ 14.5 เท่าซึ่งถ้าคุณไปดูตลาดเพื่อนบ้านอาจจะแพงกว่าเขาไปนิดนึงก็เลยทำให้แรงส่งเนี่ย
อืม
ครับในเรื่องของตัวกำไรมันยังไม่ค่อยมามันก็เลยเป็น
ค่ะ
แรงหนุนเรื่องตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนก็มันหนุนด้วยแล้วก็ Q3 เนี่ยกำไรที่มันจะรอ รายงานเนี่ยก็คาดว่า มันแผ่วตัวลงแน่ๆ Q on Q นะครับ
อืม
หลักก็มาจากในไตรมาส 2มันกำไรพิเศษมันเยอะ ก็เลยอาจจะแรงขาดแรงจูงใจเรื่องของตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนที่มันจะเข้ามาช่วยหนุนด้วย
ค่ะ
นี่ก็เป็นช่วง ของการสร้างฐานแหละถ้าสร้างฐานไม่ต่ำกว่า EMA 200 วันเนี่ยผมว่า
ก็ยังพอไปได้
ภาพตลาดก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วงมากนะครับ
อืม คราวนี้มาดูพวก ต่างชาติหรือว่า prop trade ต่างๆต่างชาติก็ขายเข้าบ้างขายออกบ้างซื้อบ้างเล็กๆน้อยๆก่อนอันนี้แต่ prop trade เมื่อวานมีการเข้าซื้อค่อนข้างเยอะอาจารย์มีมุมมองอะไรมาบอกไหมคะ
ครับถ้าดูจากตัวเลข prop trade เมื่อวานเนี่ยมันก็คงน่าจะบอกมันน่าจะเป็นตัวเลขบ่งชี้ว่ามันเป็นการ roll over ของพวก สัญญาพวก index option นะครับหรือว่า block trade ต่างๆเนี่ย
อืม
มันน่าจะมีการ roll over สัญญาออกไปนะครับตัวเลขมันเน็ตสุทธิออกมาแล้วมันเป็นซื้อ
อือฮึ
ก็ยังมองถ้ามองโลกในแง่ดีเราก็คงต้องมองว่า พวก พอร์ตโบรกเกอร์พวกนี้เขาก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันก็ไม่ตลาดก็ไม่ได้แย่
ค่ะ
จะไม่ได้มุมมองไม่ได้แย่มากนะมันก็อาจจะบ่งชี้ว่า
อืม
downside risk ก็ไม่เยอะก็ roll over สัญญาไปก่อนนะครับไปดูไตรมาส
อืม
4นะครับในช่วงปลายปีต้นปีหน้ามันก็ อาจจะเป็นสัญญาบ่งชี้แหละว่ามุมมองในเรื่องของตัวทั้งราคา ตัวดัชนีแล้วก็โอกาสที่ตัวดัชนี downside มันอาจจะไม่เยอะเขาก็เป็นการ roll over สัญญาออกไป แล้วก็ถือออกข้ามไปอีก3เดือนในช่วงไตรมาส4ครับก็ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่ถ้ามองในจิตวิทยาก็มองว่ามันน่าจะเป็นตัวเลขในเชิงบวกมากกว่า
ค่ะ อือฮึ
เพราะถ้าการกบสัญญาไปเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็ ตัวเลขถ้ากบไปเยอะเนี่ยก็แต่ว่าเขามุมมองเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวดัชนีมันจะยืนได้ยืนไม่ได้
อืม
เป็นตัวเลขในเชิงบวกส่วนของต่างชาติเนี่ยช่วงนี้มันกับตลาดบ้านเรามัน แทบจะไม่มีนัยยะอะไรเท่าไหร่เลย ก็หลักๆก็จริงๆเน้นไปทางขายด้วยขึ้นมาเนี่ย 1,300 เหนือ 1,300เขาว่า
อือฮึ ทำกำไรออกไปเนาะ
ใช่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ถือว่าของเรามันก็วิ่งมาพอสมควรจาก bottom มันก็วิ่งขึ้นมา20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เขาก็อาจจะ take profit ไปก่อนแล้วประกอบกับตอนนี้เทรนด์กระแสหลักโลกเนี่ย ของการลงทุนเนี่ยเม็ดเงินหลักๆมันวิ่งเข้าไปหาพวกรุ่นเทคโนโลยี
ทองคำ
ทองคำก็ส่วนหนึ่งก็หนีไปลงทองคำด้วยส่วนอยู่ในตลาดหุ้นก็เข้าไปเก็งกำไรพวกกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่ม
อืม
AI พวกชิปพวกเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งพวกเนี้ยบ้านเรา
ไม่ค่อยมี
ไม่มี มันก็เลยเวลามันแพงขึ้นมาระดับหนึ่งมันดูเหมือนแรงจูงใจที่มันจะซื้อแล้วไปต่อมันก็ไม่รู้จะไปล
อื
ง sector ไหน
ม
นี่ก็เลยเป็นข้อจำกัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในส่วนของตัว อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ก็อาจจะต้อง ในช่วงเย็นวันนี้ต่อพรุ่งนี้ก็อาจจะระวังแรงเหวี่ยงของเดลต้านิดนึง เพราะว่ามันเซ็ตมากปุ๊บเพราะว่าอาจจะมีการ
อือฮึ
rebalance ตัวพวก passive fund นะครับแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับพวก
อืม
active นะ active fund ก็จะถือก็ถือไป
อือฮึ
แต่ว่า ให้ราคาเนี่ยผันผวนได้ในช่วงวันต่อวันนี้อาจจะทำให้ตลาดตัว
โอเค
index อาจจะแกว่งๆได้
ค่ะ
นะ
ดูดัชนี mai หน่อยค่ะอาจารย์
MAI นะครับ
อือหือ
MAI เนี่ยนะครับถ้าดูเทรนเนี่ยอาจจะช่วงนี้อาจจะดู โมเมนตัมเนี่ยอาจจะอ่อนกว่าเซ็ตนะครับเนี่ยถ้าเราดูว่าตัว MAI ในช่วงสั้นก็มีการปรับฐานลงมาแล้ว นะครับแล้วก็ ยัง ยืนเหนือ EMA ระยะสั้นๆไม่ได้ด้วย
อือหือ
นะครับตรงนี้เป็น EMA 34 วันตรงนี้มีการหลุดลงมาที่เรียกว่าบ่งชี้ว่าตัว MAI เนี่ย โมเมนตัมนี่อาจจะแย่กว่าเซ็ต
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าธุรกิจในส่วนของตัว ทุนจดทะเบียนขนาดเล็กพวก SME มันอาจจะยังฟื้นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
อือหือ
นะครับถ้าดูเทรนด์
อือหือ
AI เนี่ยเหมือนว่าอ่อนกว่าเซ็ตนะครับถ้าหลุดตัว MAI เนี่ยในช่วงสั้นเนี่ย สังเกตตัวแนวรับนะครับ MAI ตรงนี้ ถ้าเซ็ต MAI ประมาณสัก245 จุดเนี่ย
อือหือ
การทำโลลงมาผมว่าอาจจะ performance อาจจะสู้เซ็ตไม่ได้นะครับถ้าหลุด245
ค่ะ
จุดลงมาเนี่ย downside ข้างล่างเนี่ยลงได้ประมาณสัก235ถึง230 จุด
อือหือ
ดาว จะดูเยอะกว่าอย่างเซ็ตเพราะว่าโมเมนตัมการฟื้นตัวมันน้อยกว่าด้วย
อืม
ไอ้รอบนี้มันฟื้นตัว จาก bottom นะครับ ก็ประมาณ 10 15 16% อันนี้น้อยน้อยน้อยกว่า SET ชัด
ค่ะ
ชัดเจน SET ก็ฟื้นตัวบวกเลยประมาณ24-25% มันก็
โอเค
performance ของ mai ช่วงนี้อาจจะด้อยกว่า SET นิดหนึ่ง
อ่าฮะโอเคค่ะคราวนี้ขออนุญาตดูหุ้น2กลุ่มที่น่าสนใจวันนี้นะกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นโดดเด่นมานานแล้วคือกลุ่มอสังหาวันนี้มีพวกแบบศุภาลัยมี LH มี Noble เมื่อช่วงเช้าที่ดูดีอย่างเงี้ยอาจารย์มองไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องตัวกนง.ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะมีการ
อืม
สลับเม็ดเงินเข้ามาเก็งกำไร
อือหือ็
เม ดเงินมันก็จะเข้าไปในกลุ่มอสังหาตัว หลักๆที่ปัจจัยพื้นฐานดีนะครับอย่างพอมีกำไรมีปันผลได้พวกนี้มันก็มีแรงซื้อเข้ามาถ้าอยู่ดูอย่างตัวศุภาลัยนี่ก็เช้านี้ถ้าดูจากชาร์ตช่วงสั้นๆเลยเช้านี้ก็ถือว่าเป็นบวกแหละเพราะว่าราคาหุ้นก็ทำ
อืม
จุดสูงของรอบนี้คือมี higher high ขึ้นมา อันนี้ทะลุ แนวต้าน 18.30 บาทขึ้นมานะครับงั้นโมเมนตัมโดยรวมก็ถือว่าเป็นบวกนะครับแรงเก็งกำไรที่อาจจะขยับ ขึ้นไปประมาณสัก19 บาทแต่แถวๆ19นี่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะเลยมาเนี่ยเราเห็นว่าต้นทุนของคนที่เคยติดหุ้น
<laughs> ค่ะ
ไว้ก่อนเนี่ยระดับ19ถึง20ข้างบนเนี่ยโอ้โหมันเยอะเลย
อืม อือหือ
นะครับ ถ้าตลาดเขาเก็งกำไรในเรื่องของตัวกนง.ที่อาจจะลดดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็วิ่งเหนือ19ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับขึ้นไปแรงๆผมว่าก็ เล็กไปก่อนส่วนแนวรับช่วงสั้นของศุภาลัย แนวรับเนี่ยจะอยู่ประมาณ18 บาท
อืม
ก็ gap trade ประมาณสัก18 19อาจจะเลยไปนิดนึงนะครับประมาณบาทนิดๆนะครับ อะไรและอีกตัวหนึ่งก็เป็น AP ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
AP นี่ก็พยายามจะราคาหุ้นก็บวกขึ้นมานิดนึง นะครับแต่ว่าตัวราคาเนี่ยจะยัง ไม่ได้ทำจุดยังไม่ผ่าน แนวต้านบริเวณ9 บาทนะถ้าพ้น9 บาทขึ้นไปได้ครับ ตัวโมเมนตัมของตัว AP เนี่ยนะครับ จะมีแนวต้านถัดไปนะครับ อยู่ประมาณสัก 9.6 9.7 เก็บประมาณสัก
อืมยังพอมีรูมอยู่นะ
60-70 ตังค์นะครับสำหรับตัว
อืม
AP ถ้าก็ทะลุ new high ขึ้นไปก็ follow trade ขึ้นไปแกก็50-60
ค่ะ
ตังค์
โอเคเขาดู LH ด้วยค่ะอาจารย์
LH ช่วงสั้นๆก็ยืนเหนือ EMA ระยะสั้นได้ พยายามจะไต่ตัวของราคาขึ้นไป
อือหือ
นะครับ จับของ LH เนี่ยอาจจะต้องมองแนวต้านที่เป็นแนวต้านเดิมเขาก่อน นะครับ 4.50 บาท นะครับส่วนแนวรับเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ4 บาท 20 บาทสตางค์
อือหือ
รับเทรดก็ประมาณสัก30 ตังค์ 20-30 ตังค์
ค่ะ
นะครับ
Noble เหรอคะอาจารย์
ว้าว โนเบิลเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ ราคาหุ้นก็ทำมีพยายามทำ high ขึ้นไปแต่วันนี้อาจจะเป็นปรับฐานระหว่างวันนะครับก็ gap trade ของโนเบิลเนี่ยนะครับก็ดูแนวรับนะครับ ดูประมาณ2.20 บาทนะครับแล้วก็ต้านด้านบนเนี่ยนะครับ ก็ประมาณตัวเลขประมาณสัก2.40 บาทขึ้นไปเนี่ยก็ gap trade ประมาณ20 20-30 ตังค์
อืม
2.50 บาทนะครับ
ค่ะก็ถือว่าสังหาค่อนข้างกลับมาน่าสนใจกับประเด็นที่เกิดขึ้น fundamental คือลุ้นกนงลดดอกเบี้ยเนาะแต่ว่าในตัวหุ้นเองเนี่ยอาจจะอสังหาก็ยังไม่ได้เป็นภาพที่ฟื้นชัดเจนนะอาจารย์
ครับ ครับ กำลังซื้อมันยังมามันยังไม่ได้ดีอะครับแล้วก็
อืม
หลักๆก็อาจจะเป็นในส่วนของฝั่งคอนโดที่เริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นหลังจากที่หยุดมาเป็นระยะเวลาปีกว่าเริ่มเห็นการ
ค่ะ
กลับมา เปิดโครงการใหม่ๆของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์
อือหือโอเคคราวนี้ขอ
นะ ก็เป็นตั้งเกตซะมากกว่าในเรื่องของตัวดอกเบี้ยส่วนกำไรก็คงยังไม่ได้ฟื้นตัวได้เต็มที่อะครับ
ใช่ไหม ค่ะ ขอฝั่งลบบ้างวันนี้กลุ่มพลังงานดูกลุ่มปตทเนี่ยค่ะขอดู3ตัวเลยปตทสผแล้วก็ตัว
ครับ
GC ค่ะอาจารย์
ได้ครับแต่ที่สผก่อนเลยเพราะมันก็ยังแกว่งตัวตามราคาน้ำมันนะครับในช่วง 2-3 วันก่อนราคาน้ำมันขึ้นมาสผก็วิ่งขึ้นมาแต่เมื่อวานนี้เผอิญราคาน้ำมันก็เป็นภาพปรับตัวลงมาผมว่าถ้าจะดูสผเดี๋ยวไปดูราคาน้ำมันด้วยเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็ correlation กับสผกับตัวราคาน้ำมันดิบค่อนข้างจะ ไปในทิศทางเดียวกันค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ไปดูราคาน้ำมันดิบเบรนท์ นะครับ ตัวราคาน้ำมันดิบเมื่อวานนี้ปรับตัวลงมาก็ ความกังวลเรื่องตัว supply ที่มัน จะเข้ามาจากทางฝั่ง OPEC Plus ที่ก็เขาจะเพิ่มกำลังการผลิตแต่ว่าโดยนัยสำคัญแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะตัวราคาน้ำมันเนี่ย ช่วงเนี้ยราคาน้ำมันเนี่ย มันยังอยู่กรอบถ้าดูเบรนท์นะครับใช้เบรนท์เป็นเกณฑ์เนี่ยราคาเนี่ย มันเป็น sideway pattern ละ มันยังไม่มีเทรนด์ที่ชัดเจนว่าจะมีการขึ้นหรือลงแรงๆนะครับกรอบของตัว
อือหือ
ราคาน้ำมันเนี่ยแนวต้านด้านบนเนี่ยประมาณสัก69เหรียญสำหรับเบรนท์นะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับเนี่ย65เหรียญนะครับมันเป็น sideway trade เพราะงั้นกรอบของการ trading ตัวถ้า trading ตัวสผเนี่ยผมว่าก็คงต้องเทรดตาม
ราคาไปก่อน
ตัวของตัวราคาน้ำมันดิบนะครับจนกว่าราคา
อืม
น้ำมันดิบเนี่ยมันจะมีภาพที่ชัดเจนนะว่าราคาเขาจะเลือกปรับตัวขึ้น
ทางไหน
หรือว่าปรับตัวลงเพราะมัน
<laughs> ค่ะ
ทางลงเนี่ยมันก็ downside ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะลงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลงไประดับประมาณสัก60ต้นๆได้เลย
อืม
ครับแต่ว่าขยับขึ้นเนี่ย นะครับถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงพวกสงครามเข้ามาเนี่ย ราคาน้ำมันดิบถ้าดูจาก ตัวเศรษฐกิจที่มันยังฟื้นตัวช้าโอกาสที่ราคาน้ำมันดิบจะวิ่งจากฝั่งอุปสงค์ขึ้นไปเยอะผมว่ามันก็น้อยอ่ะดังนั้นช่วงนี้ราคาน้ำมันผมว่าเทรดตามสผก็ต้องเทรดตามตัว
อืม
ตัว ต้นทุนราคาน้ำมันดิบตอนนี้กลับมาดูสผเนี่ยถ้าเราประเมินว่าตัว เบรนท์เนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไม่เยอะเนี่ยกรอบสผเนี่ยเพราะราคาหุ้นเขาอาจจะเทรดอยู่ในกรอบ แนวต้านอาจจะดูแนวต้านเมื่อวานนี้ที่ขึ้นไปทำประมาณ118 บาท ส่วนแนวรับเนี่ย แนวรับกว้างๆเลยก็ดูประมาณสัก110 บาทกรอบ trading ประมาณ 7-8 บาทตรงนี้
อืม
ผมว่าถ้าใครเทรดสผก็คงต้องจับแก็บตรงนี้ตามการเคลื่อนไหวของตัวเบรนท์ที่มันเขาก็ยังไม่เลือกข้าง มันช่วงนี้ก็ต้องเทรดถ้าเทรดสผก็เทรดไปตามกรอบของราคาน้ำมันดิบไปก่อน ส่วนปตทเนี่ย
ค่ะ
โดยโครงสร้างธุรกิจเขาก็จะมันก็จะกระจายเยอะกว่าสผเพราะมันจะมีทั้ง กลุ่มที่เป็นโรงกลั่นปิโตรเคมีนะครับแล้วก็หลังๆเขาก็พยายามจะลด
อืม
ความเสี่ยงกระจายออกจากธุรกิจที่เป็นพลังงานเพิ่มมากขึ้นด้วย ตัวปตทนะครับปตทเนี่ยเป็น downtrend
อืม
ใหญ่ลงมาเลย เป็น downtrend อยู่ขนาด ยาวเลยนี่ตั้งแต่ถ้าดูเราดูยาวๆเนี่ย
ค่ะ
downtrend ชัดเจนตั้งแต่ปี 2018 แล้วเริ่มใหม่มัน ตกมาเรื่อยๆเป็น downtrend
อืม
นะครับที่ปตทตัวปตทหลักเนี่ย ในช่วงสั้นเนี่ย ต้องจับตาดูนิดหนึ่งเพราะว่า มันเริ่มมีสัญญาณบวกกันนะเพราะอย่าง
อืม
downtrend ที่มันลงมาเนี่ย 6-7 ปีเนี่ยนะตอนนี้มันเริ่มพ้น downtrend ขึ้นมาแล้ว
เห็น ค่ะ
งั้นดูจาก การประเมินทางเทคนิคเนี่ยของสผตัวปตทหลักเนี่ย มันต้องดูว่ามันมีโอกาสที่มันจะดีขึ้น
อืม
หลักๆเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเริ่ม diversify จากธุรกิจที่มันเป็น น้ำมันไปยังธุรกิจพวก
อืม อื่น
biomedical บ้างพวกสินค้าพวกผลิตภัณฑ์ทางเรื่องสุขภาพเพิ่มมากขึ้นตรงนี้
ๆค่ะ
อาจจะเป็นในเรื่องของเทรนด์ในการกลับตัวของ การดำเนินธุรกิจของเราตัวปตทหลักนั้นแนวโน้มของปตทเนี่ยผมดูว่ายาวๆดูดีขึ้นเยอะเลย
อืม
นะครับแนวรับหลักเนี่ยอาจจะดูจุดที่เขาเบรกขึ้นมาตรงนี้ประมาณ 31 32 นะครับยิ่งยืนแถวๆนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ไม่หล่นลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นภาพยืนยันว่าระยะกลางๆเป็นปี2ปีเนี่ยแนวโน้มของปตทตัวปตท
จะจบดาวเทรนได้ใช่ไหมอาจารย์
น่าจะฟื้นตัวนะครับก็กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยถ้าดูกรอบแนวต้านด้านต้านก็34
อืม
บาท36 บาทตรงนี้จะเป็นกรอบแนวต้านที่ต้องถือว่าเป็นแนวต้านหลักเลยเพราะถ้ายังไม่36ก็ราคาหุ้นคงแกว่งอยู่เนี่ย32
ค่ะ
36นะเทรนยาวๆผมว่าดูดีขึ้นเยอะ
อืม
ตัวสำหรับปตทหลักนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ